สวัสดีครับ ผมมีรถ Honda Phantom มาขาย1คันนะครับ คันนี้ทำเสร็จไปได้ประมาณสัก 4-5 วันแล้วครับ แต่ว่าขี่ทดสอบใช้งานอยู่ คันนี้แต่งทรงคลาสสิกนะครับ เป็นบังโคลน ถังนะครับ แล้วก็บังโคลนหลังนะครับ บังโคลนหน้าหลังนะครับ ยาวถังใหญ่ <coughs> คันนี้ที่เพิ่งได้ลงเพราะว่าผมต้องการขี่ทดสอบการใช้งานก่อนว่าใช้ไปเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ที่ใช้งานก็คือว่าขี่ไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ ขี่ไปซื้อของ ขี่ไปเตะบอลนะครับ ไม่ได้ใช้ระยะทางไกลมาก วันวันหนึ่งก็ประมาณ10กว่าโลแค่นั้นเอง ไม่เกิน20โลต่อวัน แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ วันนี้ก็เลย ถ่ายคลิปลงขายเลย มาดูแต่ละจุดนะครับ ก็คันนี้บิ้วมาพอสมควรนะครับ มีแผงคอปัดเงามาแล้วนะครับ แฮนด์ผมเปลี่ยน ใหม่หรือยังน่าจะไม่ได้แล้ว อ๋อ แฮนด์มือสองแต่ว่าสภาพสวย ตุ๊กตาก็ สภาพสวยนะครับ แผงคอนี่ปัดใหม่ ไฟหน้าเดิมติดรถมา ไฟเลี้ยวเปลี่ยนใหม่นะครับ คันนี้รายการซ่อมจะมีเปลี่ยนซีลโช้คหน้า เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้า เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มเบรกไม่แน่ใจ อาจจะหลงคัน แล้วก็เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับ จะมีเปลี่ยน แกนสเตอร์นะครับ สเตอร์หน้าเปลี่ยนใหม่ นี่ครับแกนสเตอร์ สเตอร์หน้าเปลี่ยนใหม่แล้ว แต่ว่าสเตอร์หลังกับโซ่ ใช้ของติดรถมานะครับ ยังดีอยู่ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ก๊อกก็เปลี่ยนใหม่แล้ว ฝาถังเปลี่ยนใหม่ ยังไม่ได้แกะพลาสติกออก ปลอกแฮนด์กระจก ทำสีใหม่ สีภายนอกนะครับภายมันทำใหม่แล้ว สีเฟรมก็ทำใหม่แล้ว เบาะหุ้มใหม่ ท่ออันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกท่อทันเดอร์นะครับ ทรงนี้ ท่อชุบโครเมียมใหม่นะครับ พักเท้าใส่ของมือสองนะครับติดรถจากคันอื่นก็ถอดเก็บไว้แล้วมาใส่นะครับพักเท้าใหญ่ สบายมาก ขับทางไกลนี่สบายเลยครับ อันนี้เนื่องจากผมขี่ใช้งานนะครับมันก็เลยแบบมีรอยคราบดินมีอะไรนั่นนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับ คันนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะครับก็จะเป็นฝาเครื่องยังไม่ได้ปัดเงา น็อตยังไม่ได้ชุบนะครับ เพราะว่า ไม่อยากขายราคาสูงเกินนะครับ พักเท้าหลังก็สภาพดีอยู่ พักเท้าหลังเดิม โช้คก็สภาพดีนะครับไม่ได้เปลี่ยน จานดิสหลังเปลี่ยนใหม่แล้ว ยางหลังนี่ ผมไม่แน่ใจนะเป็นยางที่มีอยู่สภาพใหม่ก็เลยมาใส่ แต่ไม่ได้ซื้อใหม่นะครับดูครับ ดอกเยอะขนยังมี ขนยังไม่หลุดเลย ไฟท้ายหลังไฟเลี้ยวหลังก็เปลี่ยนใหม่ ไฟเบรกใส่ของแต่งใหม่ ป้ายทะเบียนยังไม่ได้ยึดนะครับยึดแป๊บเดียวไม่รีบ โซ่สเตอร์ครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับสเตอร์ถ้าล้างก็จะแววขาวกว่านี้ ยางหลังก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวผมล้างอีกรอบหนึ่ง นี่ก็ยางเดี๋ยวผมเช็ดอีกรอบหนึ่งไม่รู้โดนคราบอะไร สภาพดีครับไม่ต้องห่วง ไอ้ที่ฝาสเตอร์ไม่ได้ใส่เพราะว่าผมจะถ่ายให้ดูสเตอร์ หน้าแล้วก็แกนสเตอร์นะที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ตัวดึงโช้คเพิ่มลืมใส่ อ๋อไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับคันนี้เท่าที่ขี่ดู ตัวตั้งคลัตช์เปลี่ยนใหม่แล้ว หาของเดิมไม่เจอ โอเคครับ คันนี้ลองฟังเสียงดูนะครับพอดีว่าท่อมันไม่มีไส้ แต่เผื่อใครชอบนะครับก็ ชอบดังๆก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากได้แต่ไม่ชอบท่อดังก็เดี๋ยวผมทำไส้ท่อให้ใหม่นะครับ เครื่องช่างบอกว่าเดี๋ยวต้องตั้งวาล์วอีกรอบหนึ่งนะครับต้องขี่ใช้งานพักใหญ่ก่อน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังอะไรน่าเกลียดนะครับ ตอนนี้วาล์วมันเริ่มห่างเดี๋ยวขี่สักพักหนึ่ง นะครับไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับ ถ้าคนไม่รู้ก็แยกไม่ออกนะครับ แต่ก็ควรจะตั้งแหละตั้งวาล์วไม่ยากครับไม่ต้องยกเครื่องลงไม่ต้องอะไรเปิดฝาวาล์วแล้วช่างเขาก็ตั้งได้แล้ว ระบบไฟปกตินะครับ โอเค ครับท่อมันดัง แต่ก็ไม่ได้ดังแบบ พวกเครื่อง400นะครับจะดังลั่นกว่านี้เยอะ อันนี้นะครับมาถึงราคาบ้างนะครับ ผมมี2ราคาให้เลือกนะครับ 38,000 บาท รับประกันเครื่อง7วัน ทำไมถึงรับประกันแค่7วันเพราะว่าราคานี้สภาพรถอย่างนี้ ถ้าคุณซื้อจากที่อื่น ซื้อจากคนเจ้าของรถทั่วไปเขาไม่มีใครรับประกันให้นะครับ ขายเสร็จก็จบกันเลยนะครับไม่มีประกันนะครับ แต่ผมประกันให้7วันนะขี่ไปเถอะน้ำมันเครื่องไม่น่าจะขาดอยู่แล้ว7วัน แล้วก็อีกราคาหนึ่ง 42,000 บาทรับประกันเครื่องให้3เดือน รับประกันเครื่องให้3เดือนนะครับ สำหรับราคา 42,000 บาท อ๋อลืมยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่แล้ว โอเคนะครับ 38,000 บาทรับประกันเครื่องให้7วัน ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องรับประกันก็ได้ หรือ 42,000 บาทรับประกันเครื่องให้3เดือนนะครับ โอเคดูรถได้ที่ปากซอยนนทบุรี50ถนนสนามบินน้ำ โทร 0865369632 ขอบคุณครับ